初见若缱绻誓言，风吹云舒卷，岁月间，问今夕又何年？心有兮但愿执念，轮回过经年，弹指间，繁花开落多少遍？这一世间般纠结，触动了心弦，下一世不知可否再见，留一片桃花纪念，了却浮生缘，眉目间还有我的思念。一寸土，一念木，一花一树一滩涂，情诗中，爱偏开在迷途。望前路，望旧物，望心，望你，望最初，花瓣瓣留在爱你的路。
นิยายเสียงเรื่องโปเยโปโรเย ปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาวพันปี ตอนที่ 11 เช้าวันใหม่ แสงแดดยามรุ่งสางยังไม่ทันสาดส่องทั่วลานตำหนัก ไปซิ่วกลับลุกขึ้นแต่เช้า นางจัดแจงสวมอาภรณ์เรียบง่าย แต่ดูสะอาดสะอ้าน แล้วรีบตรงไปยังโรงครัวเล็กในเรือนพัก นางแสร้งทำทีเป็นเพียงหญิงสาวที่อยากตอบแทนน้ำใจเจ้าบ้าน เตรียมน้ำชาอุ่น หมูอบน้ำผึ้ง และซุปเป็ดตุ๋นยาจีน ที่รู้ว่าแม่ทัพหยางโปรดปรานที่สุด จากนั้นจึงนำทั้งหมดจัดเรียงไว้หน้าห้องของเขาอย่างละเมียดละไม ไม่ช้านัก ฮวาเซียนก็เดินตามมาดังเช่นทุกวัน ทว่าภาพเบื้องหน้ากลับทำให้นางชะงัก ไปซิ่ว เจ้ามาทำอะไรที่นี่แต่เช้า ไปซิ่วหันมาพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน คล้ายผู้มีใจบริสุทธิ์ ข้ารู้ว่าท่านแม่ทัพทำงานหนัก เลยอยากช่วยท่านแบ่งเบาภาระเล็กน้อย พี่หญิงไม่ต้องลำบากทุกเช้าก็ได้เจ้าค่ะ คำพูดไม่มีพิษภัย แต่กลับแทงลึกเข้าหัวใจของฮวาเซียน ก่อนที่นางจะทันตอบสิ่งใด หยางจิ้นหลงเปิดประตูออกมาพอดี กลิ่นอาหารหอมฉุยทำให้เขายิ้มพึงพอใจ กินอะไรน่ากินจัง เจ้าทำเองหรือไปซิ่ว ไปซิ่วรีบตอบ เจ้าค่ะ ข้าแค่อยากตอบแทนที่ท่านเมตตา ให้ข้าอยู่ที่นี่ เขาหัวเราะเบาๆ พร้อมพยักหน้า ดี ขอบใจเจ้ามาก คำขอบคุณที่ดูจะธรรมดา แต่กลับทำให้ใบหน้าของฮวาเซียน ซีดเผือกลงโดยไม่รู้ตัว หน้าที่ของนางถูกแทนที่ในเช้าวันเดียว ไปซิ่วมองแววตานั้น และยิ้มมุมปากโดยไม่ให้ใครเห็น อีกหนึ่งแผนการของนางที่เพิ่งเริ่มต้น หยางจิ้นหลงนั่งลงโต๊ะไม้ทรงกลมเล็ก ใต้ชายคา รับลมยามเช้าอย่างอารมณ์ดี สายตาเขากวาดมองอาหารที่จัดไว้อย่างเรียบร้อย ทุกอย่างล้วนเป็นของโปรด รสชาติจากความทรงจำเมื่อครั้งอยู่แนวหน้า เขายกถ้วยน้ำชาเบาๆขึ้นหมายจะดื่ม ทันใดนั้น ฮัวเซียนที่ยืนอยู่ด้านข้าง รีบขยับเข้ามาอย่างรู้งาน ข้ารินให้ท่านเองเจ้าค่ะ ท่านยังไม่ควรยกของร้อนเอง นางเอื้อมมือกระชับกาสุรา แต่ยังไม่ทันถึง มือขาวเรียวยื่นมาแทรกก่อนอย่างแนบเนียน ไปซิ่วหันมาพร้อมรอยยิ้มสุภาพ แต่แฝงไปด้วยความแน่วแน่ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ ข้ารินไว้ให้แล้ว แม่ทัพลองจิบดูสิ น้ำชาจากดอกเหมยหอมกำลังดี นางพูดพลางเทน้ำชาใส่ถ้วยหยกต่อหน้าเขา กลิ่นหอมจางๆของชาดอกเหมยลอยอวนพร้อมไออุ่น หยางจิ้นหลงไม่ติดใจอะไรนัก เขาพยักหน้าเบาๆ ก่อนยกขึ้นจิบด้วยสีหน้าที่พึงพอใจ ฮัวเซียนยืนชะงัก มือที่กำลังรินชาถูกแขวนไว้กลางอากาศ ใจนางพลันรู้สึกอึดอัดบอกไม่ถูก ราวกับสิ่งที่เคยเป็นหน้าที่ของภรรยากำลังค่อยๆถูกกลืนหายไปทีละน้อย โดยที่ไม่มีใครเอ่ยคำใด ไปซิ่ว เจ้าไม่ต้องลำบากถึงเพียงนี้หรอก ฮวาเซียนพยายามรักษาน้ำเสียงให้เป็นปกติ แม้ในอกจะปั่นป่วน มิเป็นไรเจ้าค่ะพี่หญิง ข้าเต็มใจจริงๆ ถ้อยคำของไปซิ่วดูอ่อนหวาน หากแววตาที่สบกลับมานั้น กลับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ เหมือนเปลวเพลิงที่เริ่มปะทุจากใต้เถ้าถ่าน และในวินาทีนั้นเอง ฮัวเซียนรู้ได้ ความเงียบสงบในเรือนหลังนี้กำลังจะเปลี่ยนไป ยามสายแสงแดดสาดลอดหลังคาไม้ไผ่ของตลาดเล็กๆริมเมือง ฮวาเซียนเดินทอดน่องเพียงลำพัง แม้ตลาดจะจอแจด้วยผู้คน หากในใจนางกลับเปลี่ยวเหงาอย่างประหลาด เจ้าไม่ต้องลำบากถึงเพียงนี้หรอก เสียงตนเองเมื่อเช้ายังก้องอยู่ในหัว พร้อมภาพถ้วยน้ำชาที่ไปซิ่วรินแทน นางถอนหายใจเบาๆ พลางหยุดเท้าหน้าร้านขายสมุนไพร ขณะกำลังหยิบถุงสมุนไพรขึ้นดู เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นด้านหลัง เจ้า ฮัวเซียน ใช่เจ้าจริงๆหรือ นางหันขวับ ดวงตาเบิกกว้าง ชายหนุ่มในชุดองอาจยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาลึกซึ้งอบอุ่น รอยยิ้มอ่อนโยนที่นางคุ้นเคย ยังคงเดิมไม่เปลี่ยน ศิษย์พี่จือเหยียน เขาพยักหน้าช้าๆ ก่อนหัวเราะแผ่วเบา หลายปีมานี้เจ้าไม่เปลี่ยนเลย ยังคงมีแววตาแบบเดิม ที่มองแล้วข้าก็รู้ว่าเจ้ากำลังฝืน ฮัวเซียนเม้มริมฝีปาก นางไม่ได้เอ่ยคำใด เพียงแต่มองเขานิ่ง คนผู้นี้เคยเป็นทุกอย่างในชีวิตของนาง ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ และแม้ในวันสุดท้าย เขาก็ยังยอมถอยให้ โดยไม่เอ่ยโทษแม้แต่คำเดียว ข้าคิดว่าเจ้าแต่งงานแล้ว คงมีความสุขดี จือเหยียนพูดแผ่วเบา แววตานั้นไม่หลบเลี่ยงความจริง ข้าก็คิดเช่นนั้น ฮวาเซียนตอบเบาๆ ดวงตานางเจือความเศร้า ทั้งสองเดินเคียงกันไปริมทางตลาด เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะเอ่ยขึ้น บอกข้ามาเถอะ เจ้ามีเรื่องทุกข์ใจอันใดหรือไม่ ฮวาเซียนหันมองเขา แววตาอ่อนโยนของเขาเป็นดังเมื่อครั้งอดีต ไม่มีความเปลี่ยน ข้าแค่ไม่แน่ใจ ว่าบางอย่างที่ควรมั่นคงกำลังจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า นางพูดแผ่วเบา ทั้งที่ใจอยากพูดมากกว่านั้น แต่ก็ทำได้เพียงเท่านี้ จือเหยียนพยักหน้าช้าๆ เขาเข้าใจดี แม้ฮวาเซียนจะไม่เล่าทุกอย่าง แต่เขาก็อ่านความสั่นไหวในดวงตาของนางออกหมดสิ้น หากวันหนึ่งเจ้าต้องเลือก จงอย่าฝืนใจตนเอง เพราะความฝืนจะกลายเป็นเงาที่กัดกินหัวใจเจ้าทีละน้อย คำพูดนั้นเหมือนน้ำที่ซึมผ่านรอยร้าวในใจนาง ฮวาเซียนหลบสายตา มือกำชายเสื้อแน่นกว่าที่ควรจะเป็น หลังจากเดินพูดคุยกันครู่ใหญ่ จื่อเหยียนก็หยุดฝีเท้า หันมาสบตาฮวาเซียนด้วยแววแน่วแน่ ฮวาเซียน ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากขอ นางชะงักเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เป็นเชิงอนุญาตให้เขาพูดต่อ ข้าอยากขอไปพักที่ตำหนักแม่ทัพสักระยะหนึ่ง เสียงเขานุ่มนวลแต่แฝงความจริงจัง หัวเซียนนิ่งงันไปชั่วขณะ ดวงตาฉายแววลังเล หากจือเหยียนมองออกทุกอย่าง ข้าไม่ได้จะรบกวนหรือคิดสิ่งใด แต่รู้สึกไม่สบายใจนัก ตอนนี้ข้ากำลังเดินทางโดยไร้จุดหมายอยู่ หากได้หยุดพักบ้างคงดี นางเม้มริมฝีปากแน่น มองแววตาเขาที่เปี่ยมด้วยความห่วงใย ไม่ต่างจากครั้งอดีต ในใจนางรู้ดี หากยอมให้เขาไปพักที่ตำหนัก สิ่งที่กำลังเปราะบางระหว่างนางกับหยางจิ้นหลง อาจถูกกระทบมากยิ่งขึ้น แต่หากปฏิเสธ ก็เหมือนนางปิดประตู ไม่ให้ใครมองเห็นความเจ็บปวดที่ค่อยๆกัดกินใจนางอยู่ตอนนี้ เจ้าจะพักกี่วัน ฮวาเซียนเอ่ยเสียงเบาแต่ชัดเจน ก็จนกว่าเจ้าจะไล่ข้าไป จือเยียนตอบด้วยรอยยิ้มจางๆ ที่แฝงความอบอุ่น นางถอนหายใจเบาๆ ก่อนพยักหน้ารับ เมื่อฮวาเซียนพาจือเหยียนกลับถึงตำหนักแม่ทัพ เดินลัดเลาะมาตามทางเดินหินใต้เงาไม้ พวกเขาเผชิญหน้ากับภาพตรงหน้า ไปซิ่วกำลังยืนอยู่ข้างหยางจิ้นหลง ส่งชาให้เขาพลางหัวเราะน้อยๆอย่างมีจริต หยางจิ้นหลงรับถ้วยชาไว้ในมือ แต่อีกมือกลับชะงักกลางอากาศ เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นฮวาเซียนที่ยืนอยู่ไม่ไกลนัก และข้างกายนางคือชายที่เขารู้ดี จือเยียน อดีตคนรักของภรรยาเขาเอง ดวงตาคมของหยางจิ้งหลงฉายแววตกใจวูบหนึ่ง ใบหน้าถอดสีลงอย่างห้ามไม่ทัน แต่เพียงพริบตาก็กลับมายิ้มบางๆ แสร้งทำเหมือนไม่รู้สึกใดๆ คารวะศิษย์พี่ ศิษย์พี่จือเหยียน เขาพูดพลางเดินเข้าไปโอบเอวฮวาเซียนแน่นอย่างเปิดเผย แววตาหยางจิ้นหลงจ้องมองจือเหยียนไม่วางตา ก่อนจะพยักหน้าเรียกให้คนรับใช้จัดน้ำชาเพิ่ม เชิญท่านนั่งดื่มชาด้วยกันเถิด เป็นเกียรติของตำหนักข้ายิ่งนัก ที่มีสหายเก่าของฮวาเซียนมาเยือน เขาหยุดชะงักไปเล็กน้อย มือที่โอบเอวภรรยาแน่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนต้องการย้ำสถานะ และไม่เปิดช่องให้ใครคิดเกินเลย ไปซิ่วที่ยืนอยู่ใกล้ๆ หน้าชาในทันที แววตาที่เคยหวานล้ำ กลับกลายเป็นเครียดขึงและสั่นไหว เมื่อเห็นความใกล้ชิดที่หยางจิ้นหลงแสดงต่อฮวาเซียนต่อหน้าคนอื่น นางไม่อาจปิดบังความร้อนรุ่มในใจที่พลุ่งพล่านได้ จือเยียนปลายตามองภาพเบื้องหน้าอย่างสงบนิ่ง แววตานั้นแม้จะยิ้ม แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่พูดไม่ออก เมื่อเห็นหยางจิ้นหลงโอบเอวฮวาเซียนแน่น ราวกับต้องการประกาศให้โลกรู้ เขาหันกลับมามองหน้าฮวาเซียน ดวงตาคมนิ่งส่งผ่านความเข้าใจที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำใด รู้ดีว่านางอึดอัด และคงไม่สะดวกใจนักกับสถานการณ์เช่นนี้ ข้าจะพักที่นี่เพียงคืนเดียวก็พอ เสียงเขาเรียบง่ายแต่หนักแน่น พรุ่งนี้เช้าข้าคงต้องเดินทางต่อ ยังมีธุระต้องไปสะสางอีกหลายเรื่อง คำพูดนั้นแม้จะอ้างถึงธุระ แต่ในใจของจือเยียนรู้ดีว่า ตนเพียงแค่ไม่อยากเป็นภาระให้กับนาง ไม่อยากให้ความรู้สึกของนางตกอยู่ในความลำบากใจ และที่สำคัญไม่อยากให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดระหว่างนางกับสามีของนาง อย่าเป็นห่วงข้าเลย แค่ได้เห็นหน้าเจ้าปลอดภัย ข้าก็สบายใจแล้ว เขายิ้มบาง ส่งความรู้สึกห่วงใยผ่านแววตา ก่อนจะหลบสายตาลงอย่างเงียบงัน ฮวาเซียนเม้มริมฝีปากแน่น ความรู้สึกมากมายตีวนในใจ นางรู้ดีว่าเขาพูดเพราะเป็นห่วง และไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด แต่กลับเป็นนางเองที่รู้สึกเจ็บหน่วงในหัวอก กับความห่างเหินนั้น ค่ำคืนนั้น แม้ท้องฟ้าจะไร้เมฆา ทว่าอากาศกลับร้อนอบอ้าวผิดธรรมชาติ ราวกับมวลเพลิงใต้ผืนแผ่นดินกำลังเดือดพล่าน ไม่มีใครร่วงรู้เลยว่า นี่ไม่ใช่คืนที่สงบสุขเช่นเคย เสียงฝีเท้าทหารวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาอย่างจวนแม่ทัพ ก่อนคุกเข่าลงหน้าหยางจิ้นหลงด้วยท่าทีร้อนรน
นายท่าน มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ปีศาจกิเลนไฟ มันปรากฏตัวอยู่ในเขตเมืองหลวง มันควักหัวใจผู้คนกินเป็นว่าเล่น ทหารหลายคนพยายามเข้าต้าน แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งได้ขอรับ
บรรยากาศในตำหนักเย็นยะเยือกลงฉับพลัน ฮวาเซียนที่ได้ยินข่าวถึงกับหน้าถอดสี มือขาวเรียวสั่นระริกอย่างห้ามไม่อยู่ หยางจิ้นหลงกัดฟันแน่น แววตาคมดุดันฉายแววเด็ดขาด
เรียกกองทหารชุดพิเศษ ข้าจะออกไปจัดการมันด้วยตนเอง
ทันใดนั้น จือเยียนที่ยืนอยู่ด้านข้างก้าวออกมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม
ข้าขอไปด้วย เรื่องเช่นนี้ไม่ควรให้ท่านแบกรับเพียงลำพัง
แม่ทัพหนุ่มพยักหน้าอย่างรู้ใจ ก่อนจะหันไปมองทุกคนภายในตำหนัก โดยเฉพาะฮวาเซียน สายตาของเขาจริงจัง และเต็มไปด้วยความห่วงใย จงอยู่ภายในตำหนัก ห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เข้าใจหรือไม่ เสียงเข้มดังสะท้อนอยู่กลางห้อง ฮัวเซียนเม้มปากพยักหน้ารับด้วยดวงใจที่หนักอึ้ง ในขณะที่ไปซิ่วแอบกำมือแน่นอยู่ในมุมมืด ใบหน้าเคร่งเครียด ประหลาดราวกับซ่อนอะไรบางอย่าง สองชายหนุ่มผู้กล้า พลันหมุนกายออกจากจวน เหลือเพียงราตรีที่อึมครึม และกลิ่นอายของลางร้าย ที่กำลังจะกลืนเมืองทั้งเมืองไว้ด้วยเพลิงมาร เสียงโหยหวนปานสัตว์นรก ดังก้องทั่วตรอกแคบๆในยามค่ำคืน แสงเพลิงพวยพุ่งขึ้นจากกองศพไร้หัวใจ ทหารล้มตายราวใบไม้ร่วง หยางจิ้นหลงควบม้า พาควันไฟมาถึงอย่างว่องไว สายตาคมกริบส่องหาเป้าหมายท่ามกลางความวุ่นวาย ทันใดนั้น เงาร่างสีแดงเพลิงพุ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะเย็นเยียบก็ดังสะท้อน เลือดเนื้อของมนุษย์ช่างหอมหวานนัก หยางจิ้นหลงคว้าดาบออกมาทันทีแล้วตะโกน เจ้าสัตว์นรก มาดวลกับข้า ปีศาจกิเลนไฟหันกลับมาคำรามจนพื้นสะเทือน แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองจะปะทะกัน ก็มีเสียงสวดมนต์บทหนึ่ง ดังขึ้นตามสายลม ร่างของปีศาจชะงัก แล้วก็โจนหนีไปในความมืด ท่านแม่ทัพหยุดก่อน เสียงหนึ่งดังมาจากปลายทาง เผยให้เห็นชายหนุ่มในอาภรณ์นักพรต ผมยาวผูกสูง หน้าตาคมเข้ม แววตาลึกล้ำ ข้าคือหวานอี้ นักรบจากสำนักชิงซาน ข้าตามล่ามันมาตั้งนาน ตั้งแต่ชายแดนตะวันตก ปีศาจกิเลนไฟตนนั้นไม่ใช่เพียงตัวเดียว ข้าเชื่อว่ามีปีศาจอีกตนแฝงตัวอยู่ในเมืองนี้ และมันฉลาดกว่าตัวที่เห็นนี้มากนัก หยางจิ้นหลงเลิกคิ้ว เจ้ากำลังบอกว่ามีปีศาจแฝงกายในหมู่เรา หานอี้พยักหน้า สีหน้าหนักแน่น ใช่ และข้าเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่สัตว์ป่า หากแต่มันอาจจะใช้รูปลักษณ์มนุษย์ อาศัยอยู่ใกล้พวกเรา โดยไม่มีใครร่วงรู้ แม่ทัพหนุ่มหัวเราะเยาะเบาๆ <laughs> ข้าคือคนของสนามรบ เรื่องปีศาจข้าไม่เคยเชื่อ หากมันมีอยู่จริง ข้าจะใช้คมดาบนี่ จัดการกับมันเอง ไม่ใช่พึ่งคาถาหรือความเชื่อเลื่อนลอย หานอี้ไม่ตอบโต้ เขาเพียงจ้องตาหยางจิ้นหลงด้วยสายตาแน่วแน่ คำพูดท่าน อาจจะต้องเปลี่ยน เมื่อเงามืดเปิดเผยตัวตน เสียงคำรามอีกระลอกดังก้องจากไกลลิบ นักพรตและแม่ทัพจำต้องพักความขัดแย้งไว้ก่อน แล้วออกไล่ล่าปีศาจที่หลบหนีอย่างเร่งรีบ ภายในเงาสลัวของยามราตรี มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ในยามค่ำคืนอันสงัด ขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับเหตุการณ์ปีศาจอาละวาดด้านนอกตำหนัก ภายในห้องของฮวาเซียน กลับเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และกลิ่นหอมอ่อนประหลาด ที่ปะทะกันอย่างน่าสะอิดสะเอียน ฮวาเซียนสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างในห้องนาง เสียงกระซิบเย็นเยียบ และเสียงบางสิ่งกระทบพื้นเบาๆ ไปซิ่ว นางเรียกด้วยเสียงสั่นพร่า ร่างของไปซิ่วยืนอยู่กลางห้อง มองฮวาเซียนด้วยรอยยิ้มเย็นเยียบ ในมือของนาง คือหัวใจที่ยังเต้นตุบๆเล็กน้อย ของสาวใช้ผู้ภักดีที่นอนแน่นิ่งใต้เท้า ข้าขอโทษ สาวใช้นั่นดวงไม่ดี เห็นมากเกินไปนิดหน่อย ฮัวเซียนหน้าถอดสี ก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว ดวงตาเบิกโพลง เจ้าทำแบบนี้ทำไม เจ้าต้องการอะไรจากข้า จากพวกเรา ไปซิ่วหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั่นมิใช่เสียงของมนุษย์ หากแต่เป็นเสียงแหลมสูงปนเสียงคำราม คล้ายสัตว์ร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใน เจ้าอยากรู้ใช่ไหม ข้าคือใคร นางยกมือขึ้น ลูบผิวแก้มตัวเองเบาๆ ก่อนที่ร่างกายจะสั่นไหว แววตากลายเป็นสีเงินเรืองรอง หูเรียวยาวปรากฏ และหางจิ้งจอกสีขาวหิมะพลิ้วไหวออกจากร่าง ข้าคือปีศาจจิ้งจอกขาวพันปี ถูกสาปให้ไร้รักแท้ชั่วนิรันดร์ ข้าตามหาชายผู้ที่จะมอบรักแท้ เพื่อปลดปล่อยตัวข้าเองจากคำสาปนี้ และข้าก็พบเขาแล้ว หยางจิ้นหลง ฮัวเซียนตัวแข็งทื่อ น้ำตาคลอเบ้า เจ้าจะฆ่าเขา <laughs> ไม่หรอก ข้ารักเขา ข้าก็จะรักเขา ตลอดไป แต่ถ้าเขารักเจ้า ข้าก็จะลบเจ้าทิ้ง นางก้าวเข้าใกล้ช้าๆ ยื่นหัวใจในมือขึ้นต่อหน้าฮวาเซียน ดูนี่ไว้เป็นตัวอย่าง ข้าฆ่าได้ทุกคน แม้แต่ท่านแม่ทัพของเจ้า ฮวาเซียนกัดฟันแน่นมือสั่นระริก เจ้ามันปีศาจ ไปซิ่วยิ้มละมุน แต่เย็นเยือก <laughs> ใช่ แต่เจ้าก็ไม่ต่างจากข้า เพราะตอนนี้เจ้าเองก็มีปีศาจซ่อนอยู่ในหัวใจแล้วเช่นกัน <laughs> แววตาของฮวาเซียนสั่นไหว เงาจิ้งจอกขาวซ้อนทับร่างของไปซิ่วในแสงตะเกียงที่ใกล้ดับ ด้านนอกเสียงปีศาจกิเลนคำรามกึกก้อง แต่เสียงหัวใจของฮวาเซียนตอนนี้ดังกว่าทุกสิ่ง